สวัสดีจ้าป้านกเด้อจ้าเด้อเจอกับป้านกอีกแล้วจ้าวันนี้ ลุงอ้วนนั่งอยู่ตรงนี้จ้ะ ป้านกจะมารีวิวบ้านป้านกสักนิดเนาะ เดี๋ยวกันเด้อจ้าเด้อ นี่จ้ะมะม่วง กำลัง เป็นลูก ดกดกจ้ะ นะ มะม่วงสามฤดูจ้ะต้นนี้ ตอนนี้ก็บ่าย 2 โมงแล้วจ้ะร้อนร้อนตอนนี้พี่น้องเอ้ย ตับหม้อสุกจ้ะ น่ะ ร้อนแบบแดดแบบเปรี้ยงเปรี้ยงเลยน่ะ เนี่ยจ้ะ บ้านป้านกเนาะจะรกๆจักนิดจ้ะ นี่รอยท่อ PVC ที่เหลือจากสวนเนาะ นี่จ้ะ จะให้ดูบ้านป้านกจ้ะ บ้านป้านกนี่สร้างเมื่อ10ปี48อะจ้ะจักปีละหึ สร้างมาตอนปี48เนาะ ก็ทาสีใหม่ไปแล้วรอบนึงจ้ะ ทาสีใหม่ก็ทำกำแพงบ้านเนาะ กำแพงบ้าน เนี่ยจ้ะ บ้านป้านกสองชั้นสามข้างบนมีสามห้องนอนจ้ะแล้วก็ข้างล่างมีห้องนอนหนึ่งจ้ะ นี่ แดดร้อนๆจ้ะ สร้างในเนื้อที่สองงานจ้ะ สองงานกับคนละงานกับน้องสาวจ้ะน้องสาวอยู่หลังนู่นเนาะ น้องสาวป้านก คนละงานจ้ะนี่ เดี๋ยว ฝั่งนี้ก็ ตรงนู้นจ้ะป้านก หน้าบ้านตรงนั้นป้านกก็จะ ชอบนั่ง กินกาแฟกันเนาะตอนเช้าๆจ้ะ นี่ป้านกเพาะเห็ดฟางไว้จ้ะ ยังไม่ได้เป็นดอกเนาะเพาะได้ประมาณ 3-4 วันจ้ะ บ้านก็จะรกๆจักนิดจ้ะ เหมือนเดิม เหมือนเดิมเนาะ ปีที่แล้วก็ให้รีวิวให้ดูนิดนึงแล้วเนาะปีนี้ก็มาอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะให้ดู ประตูทางเข้าจากนิดจ้ะ ปลูกต้นไม้ปลูกนู่นปลูกนี่จ้ะ นี่จะประตูทางออกเนาะก็จะเป็นถนน จะเป็นสามแยกอะทางในหมู่บ้าน เนาะ ก็ นี่จ้ะบ้านน้องสาว ตรงนี้จะเป็นร้านค้าแต่ก่อนเนาะแต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นทำร้านเสริมสวยแต่ว่าก็ ปิดไปเหมือนเดิมจ้ะเดี๋ยวป้านกกลับมาจาก ถ้ามาอยู่บ้านถ้ามาอยู่เมืองไทยป้านกจะเปิดขายของชำเหมือนเดิมจ้ะนี่ ก็จะเป็นแนวนี้เนาะเข้าทางนี้ได้จ้ะแล้วก็เข้าทางหน้าบ้านก็ได้เหมือนกัน เนี่ยจ้ะ บ้านป้านก ให้ดูลุงอ้วนจักนิดคือหมูขูดจ้ะ นั่งตากแดดโอ้ย น่ะ <laughs> นางไม่อยากออกสื่อ เนี่ยจ้ะ เข้ามาก็จะเป็นนี่เนาะ ข้างหลังก็จะเป็นครัวจ้ะ แต่ว่ามันรกเนาะ นี่ นั่งเล่นตรงช่องเนี่ยจ้ะ เย็นๆ สบาย นี่ข้างหลังบ้านจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นป้านกปลูกต้นลีลาวดีไว้จ้ะ ปลูกตั้งแต่ต้นเท่าแขน นี่จ้ะ เป็นต้นใหญ่ละ ดอกเยอะอยู่ หอมดีจ้ะดอกมัน นู้นก็จะเป็นห้องต่อเพิงมาเนาะ จะเป็นห้องแม่ป้านกจ้ะ ห้องนึงแล้วก็ห้องลูกชาย ว่าแม่ป้านกแกไม่อยากอยู่บ้านหลังใหญ่เนาะ แกก็เลยต้องทำห้องข้างนอกให้จ้ะ นี่ บ้านหลังนี้ก็ลูกสาวป้านกอยู่คนเดียวจ้ะ ป้านกมีลูกสามคนเนาะ ก็คนหนึ่งก็ไปทำงานที่อื่น ก็เหลือแต่ลูกสาวกับลูกชาย นี่ข้างนอกก็จะเป็นถนนเนาะ ถนนมันจะเป็นสามแยกจ้ะ จ้ะ ป้านกก็เพิ่งทำกำแพงใหม่ไปเมื่อ 4 ปีที่แล้วเนาะ เนี่ยจ้ะ กำแพงบ้านใหม่ นี่ประตูเข้าอีกด้านหนึ่งจ้ะ มันที่มันแคบเนาะ ก็เลยได้บ้านสภาพแบบนี้จ้ะ แต่ก็โอเคนะ นี่ข้างหน้าบ้านจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีนึง เนี่ยจ้ะ บ้านป้านกจ้ะ <laughs> รีวิวให้ดูมาจ้ะเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้านกก็จะเดินทางกลับสวีเดนแล้วจ้ะ ก็เดี๋ยวป้านกกำลังจะทำกระท่อมที่บ้านสวนเนาะ เดี๋ยวป้านกจะถ่ายให้ดูจ้ะ ว่าไปถึงไหนแล้ว แต่อาจจะไม่เสร็จเนาะ เพราะว่าป้านกจะต้องกลับไปก่อนจ้ะ นี่ ถ้างั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า